แม่ก็ห่างหายกันไปนานเลยการล่าสัตว์ของเรา
Hope you're enjoying your time off, J D. Good luck filling those bighorn tags, and it's open season on any varmints you encounter.
อ๋อ
The landowner says the critters are out of control.
อ๋อ ด่านอย่างนี้อีกแล้วเหรอ เกลียดด่านนี้อย่างเกลียดเกลียดด่านพวกนี้จริงๆอุ้ยจับ ระยะประชิดเลยครับแซ่บอกเลยว่าแพะเขานั้น เนื้อนิ่มและยิงง่ายมาก เขาของมันก็สามารถเอาไปทำยาได้แล้วก็ สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้สำหรับคนที่ชอบนะครับ บอกเลยว่าแจ่ม เคลมหนึ่งตัว อ่ะฮะจากระยะนี้เราสามารถมองเห็น อะไรได้บ้างแหล่งน้ำเอ๊ะ นั่นคืออะไร ไกลๆทางนู้น ผมจะเห็นบางอย่างนะครับขอลงไปดูหน่อย อ่าเราเรียกมันได้ไหม เรียกได้แต่นี่มันเรียกกวางใช่หรือ แพะก็มาเหรอ มาไหม แพะมาไหม ต้องมันคือแพะหรือแกะภูเขาวะ น่าจะแพะภูเขาวะ หรือแกะภูเขาใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยครับว่านี่แพะหรือแกะผมก็ ลืมแล้วเหมือนกัน เอาละนิ่งๆยิงเข้าที่ปอดทะลุถึงหัวใจ อ้า อุ้ยกระต่าย เรียบร้อย เก็บไปได้อีกหนึ่งตัว ระหว่างนั้นเองยิงกระต่ายได้ถ้ามีกระต่ายออกมายิงนะมันก็มีอยู่แล้วแหละอยู่ไหนวะ นั่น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 ไง เพียงแค่เราเพียงแค่เรายืนอยู่กลางดงของพวกมัน เราก็จะได้ กระต่าย ไปกินครับ แต่ดูแล้ว ต่างประเทศนั้นเขาล่าสัตว์กันเป็นเหมือนกีฬาแล้วก็ ถ้าจะมีบางพวกก็คือลดจำนวนของสัตว์ที่ว่าทำลายธรรมชาติ สวนผักอะไรพวกนั้นของเขาลงนะครับ แต่ตัวตัวผมผมรู้เรื่องอะไรพวกนี้ไม่ไม่มากครับ รู้ ไม่มาก และตอนนี้มีอีเวนต์มา อีเวนต์อะไรเอ่ย ทางไหนฉันต้องไปทางไหน ขึ้นเดียสแตนตรงมันไหมเฮ้ยมาแล้ว อ่าทางนั้นโอ้โห ทันอยู่ เอ๊ะ กระต่ายปะเนี่ย ทางอย่างนี้ ชัดเจนกระต่ายครับ อุ้ยเดี๋ยวไป อืม อืม รีโหลด เข้ามา เออ นี่เป็นวันหยุดที่รู้สึกว่า ชิวๆอีกวันนะ ก็อันที่ผมอ่านนี่เป็นวันแม่นะครับ แม่แห่งชาตินะวันแม่ใหม่ ไม่รู้นะเคยเขาพูดกันอย่างนี้ ผมรู้ ผมไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว ให้หยุด รู้แค่ว่าวันหยุดวันไหน แล้ววันไปทำงานวันไหน เท่านั้นเอง อืม ที่คุณได้เห็นคลิปในช่องของผมออกไปอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละคลิป อาทิตย์ละคลิปที่ให้คุณดูนั่นคือ ผมสามารถทำได้อาทิตย์ละคลิปเท่านั้นครับ เพราะเวลาผมมีแค่นั้น กลับบ้านมาก็ต้องเลี้ยงลูก ดูลูก และ พักผ่อน ทำความสะอาด บ้าน ล้างขวดนม แล้วก็ ล้างจานครับ นี่คือ หน้าที่ของ อ่า ผู้ชาย คนเป็นพ่ออย่างผมหรือเปล่า แต่บอกเลยว่ายิงไม่โดน อืม ใกล้ๆเนี่ยยิงโดน บอกเลยว่ามันมันเหนื่อยครับ แต่ก็ก็เลยผลิตได้แค่วันละคลิป คือถ้าผม อ่า อัดสามารถอัดทุกวันได้ผมก็จะอัดนะ แต่ต้องเป็น ที่ว่าผม อ่า เป็นยูทูบเบอร์แบบ full time ครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง ผมจะมากลับบ้านมาแล้วผมก็จะอัดคลิปได้แค่ประมาณ วัน วันพุธ วันเสาร์ แล้วก็จะเป็นไปลงวันอาทิตย์วันทีละคลิปแทน คือถ้าผมอัดแล้วลงเลยอ่ะ มันทำได้ มันก็ทำได้ แต่คลิปมันจะ ยังไงอ่ะ คนดูจะน้อย ผมเลยอยากให้คนดูแบบ ดูกันเต็มๆอาทิตย์ไปเลยคลิปหนึ่งของผม สำหรับคนที่ยังไม่ได้มาย้อนดูแล้ว มาดูทีหลัง ผมคิดคิดอย่างนี้นะ แต่ถ้าผมเป็น full time เมื่อไหร่ ผมก็จะลงทุกวันครับ ทุกวันที่ผมสามารถลงได้ และคลิปผมปล่อยทัน ผมก็จะลง ลง ลงทุกวัน เหมือนตั้งแต่ตอนนี้ที่ผมมายิงกระต่ายกับแพะภูเขา อย่างเงี้ย แกะภูเขาตัวเหี้ยอะไรก็ช่างเถอะครับ บอกเลยการเป็นผมนี่มันไม่ง่าย หนี้สินก็เยอะ บอกเลยว่า YouTube ที่ผมทำไปเนี่ย ที่คุณดูแล้วก็กดไลค์กันเนี่ย ผมไม่ได้ตังค์นะ ผมไม่ได้เงินเลยครับ เพราะ คนดูยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเกณฑ์นะ ก็เลยว่า เออ ทำเป็นงานอดิเรก ทำเพราะว่าเราชอบ เลยทำเป็นอย่างนั้นครับ ผมชอบทำ YouTube นะ ผมชอบนั่งอัดคลิปแล้วก็คุยกับตัวเอง เล่นเกมให้คนดู คุณเชื่อไหมว่าเกมเนี่ยเป็นมาจาก ผมรู้จักจาก พี สอง นะ ไม่รู้จักจาก พี เอส พี นะ แต่พอมันพอผมไม่เห็นมันสามารถเล่นใน พี พี เอส พี พี ได้ก็เอามาจัดมาให้ดู ถามว่าทำไมไม่เล่นใน อี มู ของเกม พี เอส สอง เพราะว่า อ่าโน้ตบุ๊กที่ผมใช้นั้นไม่แรงครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่มี การ์ดจอแค่ onboard ไม่มีการ์ดจอในตัวครับ และอีกอย่างโน้ตบุ๊กนี้ไม่ใช่ของผม และแบตก็บวม แบตก็บวมด้วย ขนาดว่าใกล้จะพังจริงๆแล้ว แหม บ่นไปยิงไปจริงๆ เกมนี้ ก็อย่างว่ามันเป็น ด่านให้ ฟรีเล่นเล่นไอ้นี่เฉยๆอ่ะ ไม่ได้ ให้เราไปทำอย่างเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ ผมก็สามารถคุยกับท่านผู้ชมได้ ถ้าเจอด่านอย่างนี้ แล้วผมจะพูด ต่อให้คุณจะดูเกมนี้เพราะ ผมพูด หรือคุณดูเกมนี้เพราะผม เล่นเป็นเกมล่าสัตว์ให้ดู อะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะอัดก็แล้วให้ให้คุณดูอย่างเงี้ยแหละครับ เอาละ เอ่อ กวางจากทางนู้น อู้ เต็มเลย มาแล้ว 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 จริงไม่ทันทักตัวแน่เลยกู เอ้ย ไม่ใช่กวางนี่หว่า ไม่โดนวะ ไอ้พวกแพ้ภูเขา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งจอหนึ่งจอ เออ เอ้ย เข้างามดาก เต็มเต็ม อุ้ย เขาใหญ่ด้วยตัวนี้ ไม่ทัน ไอ้นั่นไม่ทัน ไม่โดน เวยเลย มีอีกปะ เดี๋ยวก็มาอีก โธ่ มาอีกแล้วนะ เห็นปะ ที่คิด อุ้ย มันเป๊ะ สามร้อย มา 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 เอ้า อันนี้พลาด รีโหลดกัน เตรียมไว้ เดี๋ยวไม่ต้องมาทางนี้ ต้องวิ่งมาทางนี้แน่ นี่ใหญ่มาแล้ว อ๋อ ดึงจอ ดึงจอ เออ ดึงจอก็ยิงได้ อืม โดนไปอีก ตัวนี้เขาไม่ค่อยใหญ่นะ อืม ก่อนจบก็ขอ ก่อนหมดเวลาก็ขออีกสักที จึกอ้า รีโหลด ไม่ต้อง เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย เอาโดน <laughs> ทะลุต้นไม้ไปดิ ทะลุ เฮ้ย โอ้โห นัดนี้เข้ารูตูด น่าจะแสบหน้าดูเลยนะ เป็นผมผมก็อยากลอง น่ากลัว โอ้ นั่นเป็ด นั่นเป็ดหรือเปล่า ก็ถ้า คุณดูกันเยอะๆ คุณติดตามเยอะๆ ผมก็จะมีกำลังใจมากขึ้น มีอย่าง อ่า ช่วงหนึ่งที่ผมลงวาโลเป็นคลิปช็อตไปนี่ โอ้โห จาก สองร้อย กว่า ที่ผมโพสต์ไปในช่องของ อ่า ทางชุมชนนะครับ ว่า โอ้ จาก สองร้อย กว่านี่ขึ้นมาเร็วมากเลย ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะชอบหรือเกลียดขี้หน้าผม หรือว่าเสียงผมมัน อ่า ส้นตีนเหลือเกิน คุณก็เลยยังเข้ามาดู มาชมความปัญญาอ่อนความตลกและสิ่งที่ผมถ่ายทอดออกไป ขอบคุณมากๆครับ ไม่ว่าคุณจะมาชมผมด้วยเหตุผลอะไร เกมนี้เป็น บอกเลยว่า เกมเกมที่ผม เอามานั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมเลยแหละครับ ต่อให้มัน ไม่มี <laughs> ไม่มีใครมานั่งถามหรืออะไร หรือไม่มีคำถาม คิว แอนด์ เอ อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าอยาก อยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ผมชอบตอบคอมเมนต์ครับ จริงๆนะ กูชอบตอบจริงๆนะ แต่ไม่ค่อยมีใครมาคอมเมนต์เท่าไหร่ มีอะไรสงสัยในช่องผมในตัวผมก็สามารถถามได้ หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะ จะพยายามหามาให้ ให้ดูได้ ให้ดูให้ได้ และถ้ามันไม่หนักหนาไปกว่าโน้ตบุ๊กของผม ผมก็จะหามาให้ดู หามาอัดให้เล่นจนได้ครับ อย่าง อ่า มีคน หา อ่า บอกอยากดูเกมนักเลงตีกัน ผมก็หามาให้ได้ แต่ผมไม่สามารถอัดให้ได้ครับ เพราะ โน้ตบุ๊กกาก ตัวที่ผมใช้อัดนั้นมันกาก ก็เลย มีเกมแล้ว แต่รอ รอก่อนนะ รอให้มัน ให้ผมมีคอมก่อน แต่ตามคาด ตามที่ผมคาดไว้นะ น่าจะเป็นปีนี้ หมดปีนี้ ผมน่าจะซื้อคอมได้ น่าจะสั่งคอมได้ แน่นอนครับ ผมสั่งจากร้านชื่อดัง ที่พี่เบประกอบ พี่เอกประกอบ หรือหลายๆคนเลือกประกอบครับ I have ซี พี ยู ครับ แน่นอนครับ ผมจะอัดเต็มสูบ และขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ